องค์กรคุณมีอาการแบบนี้ไหม ข้อมูลพนักงานเก็บใน Excel หลายไฟล์ หาของทีมึนทุกครั้ง จะดูประวัติการลา การมาทำงาน ต้องไล่หาในไลน์กลุ่ม พนักงานถามซ้ำๆเรื่องสิทธิ์ลา หรือวันลาคงเหลือ เจ้าของถามยอดคนลา การมาทำงานรวมทั้งปี แต่สรุปให้ไม่ได้สักที นี่คืออาการปกติขององค์กรที่ยังไม่มีระบบ HRIS มาช่วย ไม่ใช่ความผิดของ HR แค่ไม่มีเครื่องมือ ข่าวดีคือตอนนี้ Mind Consultant มีระบบ HRIS สำหรับ SME ไม่เกิน 50 คน ที่เรายินดีให้คุณใช้ได้ฟรี เพื่อเริ่มต้นวางระบบให้เข้าที่ ไม่มี Payroll ยัง แต่มีครบสำหรับงาน HR พื้นฐาน เช่น โปรไฟล์พนักงาน ระบบลาออนไลน์ บวกสรุปวันลา ระบบบันทึกเวลาเข้าออก Training Logs E-Learning ประกาศข่าวสาร รองรับการใช้งานผ่านเว็บและบนมือถือ ถ้าอยากลองใช้ HRIS ฟรีสำหรับองค์กรของคุณ คอมเมนต์คำว่า HRIS ฟรีหรือ อินบ็อกซ์มา ผมส่งรายละเอียดให้ครับ